ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิตามินที่เภสัชกรเอ็กซ์ต้องเจอ หนึ่ง กินวิตามินแทนอาหารได้ไหม
ไม่ได้แน่นอนครับ เพราะเราต้องกินอาหารควบคู่กับอาหารเสริมพวกวิตามินแร่ธาตุ แล้วที่สำคัญวิตามินบางกลุ่มและบางตัวจะต้องทานพร้อมอาหาร เพราะจำเป็นที่จะต้องมีไขมันเป็นตัวละลายวิตามินเพื่อจะทำให้เกิดการดูดซึมได้ โดยเฉพาะวิตามิน A D E K พวกนี้จะละลายในไขมันนั่นเองครับ
วิตามินดูดซึมได้ดีเหมือนกันทุกคน
ไม่แน่นอนครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับอายุ ขึ้นอยู่กับการทำงานของลำไส้ของคนนั้นๆนะครับ ว่าดีมากน้อยแตกต่างกันอย่างไร รวมถึงความเครียดการพักผ่อนด้วยมีผลต่อการดูดซึมทั้งหมดครับ
วิตามินทุกตัวเหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
ไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนครับ ยกตัวอย่างเช่นวิตามินซี แค่วิตามินซีแบบนี้มันก็จะมีหลายฟอร์ม การทำงานความคงตัวการดูดซึมผลลัพธ์ก็จะแตกต่างกันไปด้วยครับ
ข้อที่สี่ครับ ดื่มน้ำผลไม้กล่องได้วิตามินซีเหมือนกัน
ได้ครับ แต่จะได้โทษอย่างมหันต์ครับ เพราะส่วนใหญ่ผลไม้กรอบเขาจะใส่น้ำตาลลงไป ถ้าดื่มเยอะกินเยอะความดันสูงเบาหวานโรคหลอดเลือดเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งอีกด้วยครับ
ข้อที่ห้าครับ แมกนีเซียมช่วยแค่เรื่องนอนหลับจริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงครับ แมกนีเซียมยังช่วยเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อลดการเกิดตะคริวได้ดีมากๆครับ รวมถึงยังส่งเสริมการทำงานระบบประสาทได้ดีอีกด้วยครับ ต้องบอกนะครับว่ากลุ่มวิตามินแร่ธาตุพวกนี้นะครับ มันก็คือกลุ่มที่เรียกว่า antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองครับ